พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เอฟไหนว่าเอฟไหนว่าเต้นไม่เป็น
อย่าเมาอย่าเมา ถ้าพร้อมแล้วฮิปโป3 4ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตะละลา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 ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตะละลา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 ไปฮิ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 ปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตะละลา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  รอบตัวรอบตัวมีหัวหลายตาหลายตาหลายตาหุ่นลาหุ่นลา สับปะรดสับปะรด สับปะรดเปรี้ยวไหม เปรี้ยวแล้วทำยังไง เปรี้ยวก็จิ้ม หวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มกินไปเลยกินไปเลย ดีในการเชิญมานะคะ
อยู่ไหน ห้องชมรมมาคณะหน่อยตอนนี้
นี่แหละมันก็ต้องหลอกแบบนี้นะคะพร้อมยังคะพี่แฮมโอเคพร้อมแล้วต่อไปง่ายๆอีกเพลงหนึ่งแล้วกันสับปะรดนะสับปะรดพร้อมไหมคะสับปะรดพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เออถ้าสับปะรดพร้อมแล้ว3 4มีตารอบตัวรอบตัวรอบตัวมีหัวหลายตาหลายตาหลายตาหุ่นลาหุ่นลา สับปะรดสับปะรด สับปะรดเปรี้ยวไหม เปรี้ยวแล้วทำยังไง เปรี้ยวก็จิ้ม หวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มกินไปเลยกินไปเลย ประมาณนี้แต่สับปะรด ถ้าไหว ก็สัก2รอบก็ได้แต่ถ้าแก่แล้วก็จะเป็นแค่รอบเดียว ขาวเขานะคะ ถ้าแบบกระดูกไม่ไหวแล้วก็จะแค่รอบเดียวอันนี้เป็น simple ให้ก็สงสารพวกพี่หน่อยเนาะพวกพี่ก็แก่กันแล้วตอนปี3แล้วนะคะต่อไปเพลงอะไรดีคะ
ก้านใบหรือเปล่า
กิ่งก้านใบแต่จะเป็นกิ่งก้านใบที่ special หน่อยนะคะเพราะมันเป็นธรรมเนียม ของสโมสรนะคะ ถูก ธรรมเนียมเลยมันเป็นธรรมเนียมนะคะกิ่งจะเป็นกิ่งก้านใบ3 step นะคะเหมือนเดิมเต้นเบาเต้นแรงเต้นตาม คาดหวังนะคะเลขา โอเคกิ่งก้านใบพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้พูดในกรณีที่พิธีกรออกเราห้ามออกตามพิธีกร ก็ต้องเป็นแบบนี้เลยพี่สาธิตพี่ประจำฐานพี่คอยดูแลวงกว้างนะคะถ้ากิ่งก้านใบพร้อมแล้วเพราะฉะนั้น3 4ไป กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบไปกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบไปกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งเอ้ยกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะกิ่งก้านใบ ความแรงของประมาณนี้นะคะ ตายสุ่มสูหนาเขียดกันบัดส่งนะคะบ่ไหวละ <laughs> เดี๋ยวขอเวลา cool down ให้พี่ๆก่อนนะคะอ่ะหายใจหายใจหายใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคยัง โอเคต่อไป <laughs> พูดไม่ได้ค่ะบังคับ
พูดได้เหรอ พูดได้เหรอ
ต่อไปเป็นเพลง มันจะมี Banana Peel เนาะแต่ Banana Peel ของเราจะไม่เหมือนกันนะคะ เอาเอฟงง ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีพี่แฮมดูพี่แฮมได้ ได้สาธิตก่อน พี่แฮมคนเดียวสาธิต Banana Peel ให้เพื่อนดูหน่อย เพื่อนงงว่าต้องเต้นยังไงนะคะ
งงเหมือนกัน
อ่ะ
อะไรอ่ะ
Banana Peel จะมีอยู่รอบแรกเนาะเป็นรอบเบา รอบสองถึงจะเร็วขึ้นก็มีแค่สองรอบก็แหละ จะได้ไม่นานนะคะอ่ะทวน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 อ่ะเออโป๊ะโป๊ะเออ เออ เออ อ่ะ อ่ะโอเค Banana Peel พอไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แฮมตอนนี้มันเหมือนมึงเป็นตัวอะไรไม่รู้
มานี่ไงอันนี้เป็นกรงกั้นไว้ฝั่งนั้นคือคน
เออ ถูกนะคะ
นรกกระภูมิก็ได้
เพราะฉะนั้นให้กิ่งก้านกิ่งก้านยังไงล่ะ เพราะฉะนั้น Banana Peel พร้อมแล้ว 3 4 Peel banana peel peel banana peel banana shake shake banana shake shake banana shake banana go go banana go go banana go banana peel peel banana peel peel banana peel banana shake go banana shake shake banana shake banana go go banana go go banana go banana peel เอา go banana go go banana go banana peel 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 banana peel peel banana peel banana shake ขอเต้นความแรงเท่านี้ได้ไหม ใครบอกได้